มึงต้องโดนกูไอ้สัส
อีเหี้ยนี่ยิงจาก
ใครยิงกูวะ
สัตว์
สามตัวสามตัว เดินลงไปแล้วเดินลงมาตรงนี้
มันมาแน่อู้ MK อู้ตุกี้
ใช้หมอง
โซเกโซเกโซเก
ยังไงยืนอยู่
โอ้ย
มาดิสกอร์ฟิล
ว่ะ
ตรงที่มาน้องตรงที่มาน้อง
สามคนไหวปะ
ไอ้สองคนนั้นอะปล่อยมาช่วยก่อน
เดี๋ยวพี่ปังมาช่วยฝั่งนี้ก็ได้
ใช่
พี่นิวมันเรียบสามตัวนี่สี่ตัวสี่ตัวสี่ตัวยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
ไปกูไปกูไปไปไป
ปืนเคาะยิงให้หน่อย ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย สี่ตัวสี่ตัวสี่ตัว เจ็บตัวนึงเจ็บตัวนึงเจ็บตัวนึง
ฝั่งตรงข้ามเสือกว่ะ
หินข้างล่าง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 แล้วก็
เจ็บมากไอ้ตัวนอนตรงหินน่ะ
ตอนนี้ก็ได้
อยู่ที่มาสองตัวอยู่ที่มาสองตัว อยู่ที่มาสองตัว มันคาแบ้ชุบพี่ นิว ข้างล่างคาแบ้ชุบ
หมู่สามก่อสามหมู่สามก่อสาม
แอบได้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 
เจ็บมากเจ็บมากอยู่ในสโมก
แอบได้แอบได้
ซ้
ใต้ตีนใต้ตีนแคทใต้ตีนแคท
อ่าพี่แคทหนูไปกักเนินตรงนี้ไปก่อนนะ
เออ
เดี๋ยวจะไม่มีที่เล่นกัน
ใต้ตีนมึง
โอเคมึง
ำบนเขา
คือ
หาที่เล่นเลย
ยิงมานิวระวังเขาตรงข้าม
ข้างล่างมีข้างล่างตีนพี่นิวข้างล่างตีน
พี่ต้องลง
หนูโดนที่อื่นยิงมาวะแต่ว่าล่างตีนล่างตีนเลยล่างตีนเลยตรงสโมกเนี่ยสโมกให้นะ
เนินไหนเนินนั้นเหรอ ไอ้ควายเสือกจังเลยวะไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ
เดินได้
นู่นอยู่เขาตรงข้าม
เจ็บไปดีเจ็บ
เอ้ยหินระวัง
ถ้าไม่ได้ก็ปล่อย
ไปดี
ตัวใกล้ตัวตีระวังตัวใกล้
มันก็ได้นะ
อุ้ย
ลงมาแล้วเดินมาได้นะ
น่าส้นตีน
ตาย
ต้องมีคนลงช้าคนหนึ่งนะพี่
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่ขี้เสือกไอ้ อุ้ยยิงเข้าหัวกูด้วยอะไร ใครมี first aid เยอะมั้งวะ
เอามาได้มา
น็อกน็อกน็อกต้อง
ขอ
mark น็อก
อย่า
เกิดพี่นิว
เรื่องนะ
ต้องมีคนลงช้าคนหนึ่งนะ
เออเดินอยู่
ช่วยขอหน่อยเฮ้ยโอ้โห กูสะช่วยเคาะ
ไม่ได้ เข้าวงก่อน
ไม่ใช่กูเข้าไม่ได้มึงเห็นไหมมึงต้องช่วยกูเคาะ โอ้ย
ปืนหนูถ้ากูเคาะได้กูเคาะไปแล้วปืน
เออมึงแค่ยิงขู่เว้ย
สองตัวเดินลงเนินมาเดินฟรีเลย
มันต้องชุบ
น็อก
รถพี่ไปไหนอ่ะ
โอ้กูยิงตอนนี้เนี่ยเฮ้ยยิงกูหน่อยกูโหดเกิน กูโหดเกินไป
มีอีกตัวนึงอยู่ไหนมันต้องชุบ
อีกตัวหนึ่งอยู่ขวาอีกตัวหนึ่งอยู่ขวานี่เอ้ยเดินเข้า
ไม่วิ่งอยู่
มันจะชุบมันจะชุบ
โดนนัด
น็อก
สองนัดสวย
น็อกแล้วน็อกแล้วน็อก
มึงต้องโดนกูไอ้
อีเหี้ยนี่ยิงจาก
ใครยิงกูวะไอ้
สัตว์
ล้าคิวกู
เหี้ยเอ้ย
ซ้ายยิง
โอเค
พี่พันยาเลย
หมดแล้วไอ้เหี้ย
เห็นปะ
บนบ้านนี่แบบ
นะโม
แม่งผิดตัวชิบหายเลยไม่งั้นยิงแม่งละ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ตรงนี้หินที่มาหินที่มา
ถ้า
หมวกลาย
นะ
เจ็บเจ็บเจ็บโอ้โหเหี้ยก็ว่าอยู่
ตัวเดียวกูเลยนะมึงอะ
ก็ว่าอยู่ มึงต้องมามุมนี้เว้ยแคทมึงก็ได้วัดกับมัน
หม วกหนูกับมันนี่สู้กันไม่ได้
อย่า หมดทุกอย่าง
วัดกันไม่ได้
โดนเละเทะหมด
ทางเล่นตรงนั้นไว้ก็ได้นะพี่
เห็นเนี้ยเห็นตัวเดียวตัวเดียว
ล็อกไว้ กูมีเนตอยู่ลูกนึง
เราให้ขาดละ ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ถือกระทะตีกูทำไม เอากระทะมาตีต่อหน้ากูทำไม
จะปาเปล่าจะปาบ้าน
ถือระดับแล้วไปจะวัด
ถึงปะวะ
แค่ยิงขู่แล้ว หน้าพี่นิวเลยหน้าพี่เลยหนูยิงรอให้อยู่ในสโมกพี่นิว
หน้าพี่ดิวตรงนั้นตัวเดียวเพราะว่าบ้านสาม
อยู่ในใช่ใช่ใช่ เออตายละเดี๋ยวบ้านสามตัวบ้านสามตัว
พี่ดิวตรงนั้นเล่นได้แล้ว
พี่นิวค้ำได้
ปางขยับไปเลยก็ได้เดี๋ยวหนูคอ เล่นหลัง
พี่นิวโดนล็อกละปิดตัวไปก่อนพี่กำลังเดินขึ้นเนิน
มาดิสมมติกู9ลูกกับมึงมา
กูหมดแล้วนะของออปชั่น
โอเคแค่ก็ไม่มีแล้วเหลือสโมกลูกเองเหลือสโมกลูกท้าย บ้านไม่วัดเลยอ่ะบ้านเล็กนี้ตัวนึง
เหี้ย น่าฉีดชิบหาย
เห็นละ
เฮ้ยมีคนวิ่งมีคนวิ่ง
เฮ้ยมันออกขวาออกขวา
บ้านน้องตัวหนึ่ง
สวยสวยสวยขวาสองขวาสองพี่นิวขวาสองขวาสองตรงนี้ตรงนี้ที่มาสองตัวเลยครบแล้วไอ้มีนวิ่งได้
เอามันอยู่หน้านิวสอง ไอ
ขาดแล้ว
ปั๊มยาตัว
ตำแหน่งขาดแล้วเออ อยู่ตรงเนินอยู่เนินใต้ตีนเลยเนี่ย
มันต้องกลับไปชุบเพื่อน
เฮ้ยเห็นแล้ว ยิงไม่ได้
โดนไปนัดหนึ่งโดนไปนัดหนึ่ง หมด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 
กูยิงไม่โดน
ไม่ไหลพี่ถูกละ
สวย
เหี้ยแล้วแม่ง
เจ็บแล้วแหละแต่ยิงไม่โดน
เฮ้ยพี่ ระวังระวัง
ยืนยิงยิงไม่โดนยิงยากชิบหาย